ถึงแล้ว ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพายเรือ เอาหัวไปฝั่งนู้นเฮ้ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับเฟนนะคะ วันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สวัสดีกันอย่างเป็นทางการเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยเฟนอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เรามาพักกันที่รีสอร์ทนะคะ ที่เป็นรีสอร์ทที่เพิ่งเปิดเมื่อธันวาปีที่แล้วเองอะเออ แล้วก็ติดโควิดเขาก็เลยปิดไปนะคะ แล้วก็เพิ่งมาเปิดตอนนี้ ซึ่งที่พักอันนี้นะคะ ก็คืออยู่บนเกาะมะพร้าวนะคะ เรานั่งรถจากสนามบินภูเก็ตมาประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ต่อเรือประมาณ สิบ นาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว
Spent all of our time outside all day,
แล้วพอเราเดินขึ้นมานะคะ ก็จะมาเจอกับวิลล่า
doing whatever we like our way.
คือมันใหญ่มากๆเลยอะทุก คน ที่พักอันนี้นะคะ ชื่อ ว่า
Didn't need a wall to build a new space.
Iceland Escape นะคะห้องที่เรามานอนเนี่ยก็คือจะเป็นห้องวิลล่าที่ใหญ่ที่สุด
Every morning just came together like two
นะ จะมีทั้งหมดสี่ห้องนอน เดี๋ยวเฟน จะพาไปดูว่าห้องเนี่ยเป็นยังไง
feet hanging in the water.
ว้าว
A few trees stood a little taller.
อันนี้นะคะก็คือห้องนอนห้องแรก ซึ่งเขาจะมีห้องนอนแบบเนี้ยสอง
New
ห้อง แต่เฟรมไม่ได้นอนห้องแบบนี้นะเฟรมจะนอนไปอีกห้อง
breeze feels so good.
นึง เดี๋ยวเฟรมจะพาไปดูทีหลัง
Can't help but remind.
ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องส่วนกลางนะคะ ก็จะมีครัว มีโต๊ะพูล มีทีวีให้เราได้นั่งชิลกัน คือมันใหญ่มากๆเลยอะใครที่มากับครอบครัวหรือว่ามากับเพื่อนเยอะๆนะคะ ก็เฟรมว่าน่าจะคุ้มแหละ
อันนี้ก็คือห้องนอนของเรานะคะจ้าเอพี่เพชร <laughs> พี่เพชรแล้วเรานอนแล้วเราอาบน้ำกับกระจกที่แบบ
เราก็จะโชว์เลยจ้ะ
ตอนนี้กำลังจะลงไป afternoon tea นะคะ ชุดกับรองเท้าก็คือแมทกันมากๆ ทางอันนี้มันก็จะแบบชันๆหน่อยนิดนึงนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเกาะไง อันนี้เขาก็จะเสิร์ฟเป็นพวกขนมไทยนะคะทุกคน แล้วก็ทำเองหมดเลยนะปูเนาะ
ใช่พี่ทำเอง
ไม่ใช่พี่นุ๊ก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีสอร์ทของพี่
โอ้โห สุดปังค่ะ
อันนี้อันนี้พี่เคี่ยวตั้งแต่ตีสี่เมื่อเช้านี้
โอ้
แล้วพี่ก็บินกลับกรุงเทพแล้วพี่ก็บินกลับ
นั่ง นั่งขูดมะพร้าวเองอะไรเอง
ใช่ด้วยกระต่ายเลย นี่เชิญชิมได้เลยค่ะ
ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ ก็ลองมานะ เงียบแบบสงบมากๆเลยอะ อันนี้บนเกาะมะพร้าวมีที่พักแค่ที่นี่ป่ะคะ อ๋อมีสองที่ Morning นะคะทุกคน เดี๋ยวเฟนจะมาแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมีไปออกเรือข้างนอกกันนะคะ คือช่วงเนี้ยเฟนไปเที่ยวเยอะ มากๆเลยทุกคน ถ้าเกิดใครที่ได้ follow เฟนใน ไอ จี นะคะ ก็จะเห็นว่าช่วงเนี้ยมีรูปลงแบบรัวๆเลยอะถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด follow เนี่ยก็อย่าลืมไปกด follow นะคะ ใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเนี่ยก็ไปติดตามกันได้ คืออย่างวันเนี้ยเฟนมาเที่ยวทะเลใช่ปะก็เลยอยากจะมาแชร์ trick เล็กๆนะคะในการดูแลผิวอะไรอย่างนี้ คือจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกเฟนก็ลงเป็นพวกครีมกันแดดเยอะๆนะคะ เน้นครีมกันแดดแล้วก็ลงพวกสกินแคร์ที่เป็นแบบวิตามินซีนะคะ คลิปนี้เฟนเอาตัวนี้มานี่ อันนี้ก็คือ TMYS นะคะ Iconic Brightening Essence ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น วิตามินซีบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นส่วนผสมที่เป็นพวกวิตามิน บี สาม นะคะ ซึ่งวิตามินซีเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆทุกคนรู้นะ ว่ามันจะช่วยในเรื่องผิวกระจ่างใสป้องกันแสง ยู วี ได้ นี่ packaging ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นสีชาๆแบบนี้ แล้วก็จะเป็น dropper เวลาเฟนใช้เนี่ยเฟนก็จะ drop ออกมาหนึ่ง drop เนาะ เป็น essence ประมาณนี้ ตัววิตามิน บี สาม เนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนเนาะ เวลาใช้เฟนก็จะแบบ warm ๆที่มือนิดนึง แล้วค่อยลงไปบนผิวนะคะ ปกติเนี่ยเฟนจะใช้ประมาณ drop หนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขอเพิ่มอีกสักนิดนึงดีกว่า เพราะว่า อยู่ๆหน้ามันก็เกิดแบบมีอาการแห้งขึ้นมานะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยนะ แล้วก็มีพวกเซรามายนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง ลดพวกจุดด่างดำต่างๆนะ อันนี้มันก็จะเย็นๆสบายๆผิวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารที่เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคือง ใครที่มาทะเลแล้วเป็น feel แบบแพ้แดดเป็นคันๆอ่ะ อันนี้เขาก็จะช่วยด้วยนะ ลง skincare เสร็จนะคะ เฟนก็จะลงเป็นครีมกันแดดเลย อย่างวันนี้ออกเกาะมันต้องร้อนมากๆแน่ๆเลยอะ คือตอนแรกอะคิดว่าจะไปเกาะพีพีกัน เพราะว่ามันเพิ่งเปิดเกาะแล้วก็เกาะเนี่ยน่าจะสวยมาก แต่ทีนี้เนี่ยช่วงที่เฟนมามันเป็นช่วงแบบมรสุมนิดนึง ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเรือเนี่ยจะสามารถที่จะ ออกได้ไหมนะ ถ้าไปพีพีไม่ได้เราก็อาจจะไปเกาะเฮนะคะ ที่มันใกล้ๆแถวๆเนี้ย นั่งเรือไปประมาณ สิบห้ายี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วมั้ง คืออย่างเกาะพีพีที่เขาปิดไปอ่ะ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วพอเขาไปเที่ยวเยอะๆเนี่ย พวกสัตว์สิ่งแวดล้อมปะการังปะการังก็คือตายกันหมดถูกไหม พูดถึงเรื่องนี้ก็คือลืมบอกไปเลยนะคะว่าตัว ที เอ็ม วาย เอส เนี่ยอันนี้เขาเป็น vegan product ด้วยนะคะ แล้วก็มีคอนเซปต์แบรนด์ที่น่ารักมากๆก็คือ to make you smile นะคะ คนที่ใช้เนี่ยก็จะแบบ happy เพราะว่าเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความอ่อนโยนนะคะ คือแบรนด์เนี่ยเคลมเลยว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสารที่เป็นอันตรายต่อผิวเลย ไม่มีสารที่ทำให้เกิดการระคายเคืองเลยนะ ก็ใครที่อยากสนับสนุนนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้คือเฟนมีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยนะคะ ก็คือโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ใครที่อยากลองเนี่ยก็ดูรายละเอียดได้ที่ description box เลยนะคะ เดี๋ยวเฟนจะใส่พวกโค้ดแล้วก็ช่องทางรายละเอียดต่างๆไว้นะ เพื่อนๆก็ไปจิ้มดูกันได้เลย เดี๋ยวเฟนไปแต่งหน้าแล้วทุกคนอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่ากลัวว่าคลิปมันจะยาว เดี๋ยวพาไปเที่ยวเกาะสวยๆดีกว่า มาลุ้นกันว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปเกาะไหนนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเช้าเสร็จนะคะ ฝนก็ เทลงมาแบบนี้เลย ตกแรงมากเลย ในที่สุดนะคะ ฝนก็หยุดตกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเกาะเฮกันนะ ซึ่งการเดินทางก็คือเราจะนั่งด้วยเรือที่หรูหรามากทุกคน เดี๋ยวแพนกล้องไป <laughs> ตัวลูกคุณ ตัวลูกคุณสุดๆ รองเท้าแตะโรงแรมก็คือมีประโยชน์มาก ดูอย่างเจย่านะคะ ดีออไปแล้วจ้า สามหมื่น ถึงฝั่งแล้วทุกคน อันนี้เนี่ยเรานั่งเรือจากที่พักเรานะคะ มาที่ท่าเรือเพื่อที่จะนั่งรถไปอีกท่าเรือหนึ่งงงปะ เพราะว่าเกาะที่เราจะไปนะสรุปเนี่ยก็คือเราจะไปเกาะเฮกัน เพราะว่าเกาะพีพีเนี่ยคือไปไม่ได้แน่นอน มันต้องนั่งเรือไปประมาณชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย ไปกลับก็คือสามชั่วโมงเราก็ไม่รู้ว่าไปมันจะสวยหรือเปล่า เพราะว่าฝนมันตก น้ำก็อาจจะแบบขุ่นๆหน่อยแอบเซ็งนะเนี่ยทริปนี้กะว่าจะมาเจอทะเลสวยๆ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเฟนยังไม่เคยไปแบบทะเลใต้ที่สวยๆเลยอะ่ะ อันนี้เนี่ยเราก็นั่งรถมาลงกันที่ร้านกันเองแอปเพรียนะคะ เมื่อกี้เนี่ยถามกับพี่ไกด์เนาะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะมีบริการในส่วนของเรือไม่ว่าจะเป็นสปีดโบ๊ทเรือหางยาวแล้วก็จะมีโปรแกรมต่างๆเนี่ยให้เราสามารถที่จะซื้อได้เลยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเกาะเฮกันนะคะ ด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะ
ที่เกาะเฮ Banana Beach ของเราจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย Banana Beach หรือว่าอ่าวกล้วยนั่นเองนะคะ ที่เราเรียกว่าอ่าวกล้วยก็เพราะว่ารูปลักษณะมันคล้ายๆกับกล้วยนิดหน่อยนะคะทางเกาะนี้เราจะเรียกว่าเกาะเฮ เกาะเฮจะมีอยู่สองหาดก็คือ Banana Beach กับอ่าวใหญ่นะคะ
อันนี้เราก็มาถึงเกาะเฮแล้วนะคะ ก็นั่งเรือมาชิลๆประมาณ สิบห้า นาที ชิลมากจริงๆ น้ำใสมากทุกคนขนาดเมื่อเช้าเนี่ยฝนตกนะ แล้วก็เพิ่งมีมรสุมผ่านไปคือทะเลใสมาก หน้าเราแล้วออกไป
ไปครับฝากชีวิตนี้ไว้กับพี่นุ๊ก
ฝากกูไว้กับทะเล ไปแล้วครับ น้องเฟรนที่ไม่เคยพายเรือนะครับ ตอนนี้ไปแล้วจ้า
Maybe I could see you around.
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
Last time that we had spoke, you called from a plane saying you were pretty far from home. Said I should find someone new.
ทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นทะเลที่สวยมาก เฟนอะไม่ค่อยได้เที่ยวทะเลใต้จริงจังเท่าไหร่ปกติเฟนก็จะไปแบบพัทยาหัวหินอะไรแบบนี้ใกล้ๆใช่ไหมแต่คือที่เนี่ยสวยมากเป็นทะเลใต้ที่สวยที่สุดในชีวิตที่เคยมาเลย <laughs> อาจจะฟังแบบว่าดูเวอร์นะแต่ว่ามันจริงๆเพราะว่าเฟนอะไม่ค่อยได้ไปทะเลไหนเลย เออดีอะแล้วก็วันนี้เนี่ยแดดไม่ค่อยแรงมาก ชิลมาก ไปจ้า ออกเรือกันอีกรอบนึง
Songs for you. Then I began to feel what I feared most.
ทุกคนน้ำใส มากเห็น
That's being all alone,
ที่ใต้
never finding love this close. Hey shorty, I've been thinking
จับไรจับไปอยู่จับไป อยู่
ฉันเข้าเรือจะ แตกแล้ว
so deep these feels are
มา
รับรองรับน้ำหนักหนูได้ใช่ปะ
sinking. Maybe we could rekindle this flame I'm burning for you.
เฮ้ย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  เยี่ยมนะคะ
But don't play me, I'm not faking.
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรไม่ต้อง ก็ได้
These walls once held Shaking.
หนูเอง เอาหัวไปฝั่งเฮ้ย
I need you now.
ทุกคนเห็นข้างหลังอันนี้ปะอันนี้คือเป็นสถาปัตยกรรมนะคะ ที่เขาออกแบบมาให้มีความคล้ายกับนกเงือกนะคะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาได้สัมปทานที่เกาะนี้เนี่ย เกาะนี้เขามีนกเงือกอยู่ประมาณกี่คู่นะคะพี่
ห้าสิบกว่าคู่
ประมาณ ห้าสิบ กว่าคู่ เออ ก็เป็นเหมือน signature ของที่เกาะนี้นะคะ แล้วก็คือปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีนกเงือกอยู่นะ
หนึ่งสองสาม
ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเดินไปข้างหลังเกาะนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีแบบนกเงือกเนี่ยมากินอาหารใช่ไหมคะ เหมือนเขาจะกินกล้วยไหมคะ
กล้วยใช่ค่ะกล้วย
อ่าเพราะว่ามันจะเห็นเป็นราวๆ แล้วก็มีกล้วยวางอยู่
อืม
เออ ใครที่มานะคะ ไม่อยากนั่งเรือไกลก็มาที่เกาะเฮอันนี้นะ น้ำใสมาก แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะกลับโรงแรมกันแล้ว ทุกคนก็คือ
ได้เลยไม่
ตุยมาก น้ำใสแบบเห็นปลาเลยอะดูดิ เห็นปลาป่ะทุกคน อันนี้คือมันตื้นมากเลยอะ ตรงนี้คือตรงโป๊ะที่จะเข้าฝั่งอะ
ตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปกินบาร์บีคิวกันนะคะ ซึ่งไม่มีใครบอกเฟนเลย แล้วเฟนอะสระผมแบบผมกลิ่นหอมมาก แล้วก็ต้องไปลมควันข้างล่าง <sighs> เส้นทางการไปกินบาร์บีคิวของเรานะคะ เลี้ยวรถคดเคี้ยวมาก
หิวยังครับ
นิดนึงค่ะ สุดปัง ตอนแรกนึกว่าต้องมาปิ้งเอง แต่อย่างนี้ก็คือชิลมาก อุ๊ย กุ้งน่ากินมาก
รอทานเลยครับ
ขอบคุณค่ะ จุ้ง อุ้ยอันนี้น่ากินมากของโปรด คาโบนาร่า
There I lay beside the Great
กูถ่ายปุ๊บกูถ่ายแบบมีแรปด้วยตอนแรก
น้ำส้มดีมาก
เออเออน้ำส้มที่นี่ดี
นี่อาหารเช้าน่ากินมาก แล้วก็มีข้าวต้มด้วย ข้าวต้มเมื่อวานคืออร่อยมาก วันนี้เราก็เลยซ้ำอีกรอบหนึ่ง บรรยากาศก็คือเงียบมาก รู้สึกว่าเราเนี่ยได้มาอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะ ต้นไม้ก็คือร่มรื่นมากเนี่ย แล้วดูดิ ได้ฟังเสียงคลื่น มันเป็นอะไรที่ชิลมากๆเลยอะตอนนี้นะคะเฟนก็เช็คเอาท์เตรียมที่จะขึ้นเรือแล้วก็กลับไปฝั่งแล้วเนาะ คืออยากจะมารีวิวโรงแรมนิดนึงนะคะ ว่าโรงแรมที่เฟนมาพักอันนี้เนี่ยชื่อว่า Iceland Escape นะคะ เป็นโรงแรมที่อยู่บนเกาะมะพร้าวนะคะ เขาจะมีทั้งฝั่งที่เป็นโรงแรมแล้วก็ฝั่งที่เป็นวิลล่า ทริปนี้ที่เฟนมาเนี่ยก็คือนอนวิลล่านะคะ แอบบอกว่าคืนละแบบหนึ่งแสนบาทเลยทุกคน คือมันเป็นวิลล่าที่ใหญ่มากๆนะคะ ก็คือวิลล่านี้มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน แล้วก็จะมี butler ส่วนตัวนะคะ เวลาเราจะทานอาหารไม่ว่าจะเป็น breakfast หรือว่าดินเนอร์นะคะ ก็จะมีพี่ๆเชฟนะคะ ขึ้นไปทำให้เราบนวิลล่าเลย ก็คือชิลมากๆ แล้วบรรยากาศก็คือเงียบสงบ คือเป็นรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนเรามา แค่กลุ่มเดียวเลยมั้งของของในในโรงแรมนี้นะ เพราะว่าตั้งแต่มาเนี่ยก็ยังไม่เจอคนอื่นเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นการที่เรามาเที่ยวแบบ escape จริงๆอะใครที่รู้สึกว่าเราทำงานเหนื่อยๆ เจอคนเยอะๆวุ่นวายเนี่ยก็แนะนำว่าให้หาเวลามาพักผ่อนนะคะ อาจจะออกทริปออกเกาะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะว่ามันจะเจอกับบรรยากาศที่สงบจริงๆอะอย่างเมื่อวานที่เฟนไปเกาะเฮใช่ปะคือทะเลอะสวยมาก เฟนแทบจะไม่เคยมาทะเลใต้ ไม่เคยเห็นทะเลที่สวยจริงๆขนาดนั้นน่ะ น้ำก็คือใสมากขนาดเราไม่ได้ไปเกาะพีพีนะ เฟนรู้สึกว่าเนี่ยถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับมาอีกนะคะ อยากจะลองไปเที่ยวเกาะพีพีไปเที่ยวเกาะอื่นๆในประเทศไทยอีก เพราะว่ามาแล้วประทับใจมากๆเลยอะเฟนอะเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นน้ำทะเลเลย เพราะเฟนรู้สึกว่าพอเราลงไปอะมันมันไม่ปลอดภัยมันดูเลอะเทอะอะแต่คือเมื่อวานอะอยากเล่นมากแต่เสียดายที่เวลามันไม่ทันนะคะ เราก็ได้แค่ถ่ายรูปอะไรนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวจะหาเวลาหาโอกาสเนี่ยมาอีกแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าละกัน ใครอยากให้เฟนไปที่ไหนนะคะ หรือว่ามีที่ไหนแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Beside the Great Dane, astray in the south, obsessed by your mouth, and you been away for the fall. I've barely seen you at all. Impressions over you, blue like Bikini Atoll. Shallow pain, but it's not deep down. Cigarettes while you're asleep.